รูดบัตรกู้เงินขายทรัพย์สินทั้งหมดครับผมเคยทำมาหมดแล้วและทั้งหมดที่ผมทำเพราะว่าผมต้องการทุนที่จะมาเทรด ถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เป็นเรื่องหนึ่งที่บาสไม่ค่อยได้เล่านะครับเป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะเปิดใจแล้วกันที่อยากจะพูดกับทุกคนนะครับสำหรับใครที่บอกว่าวันนี้กะว่าจะเข้ามาเทรดนะครับแล้วคิดว่าการเทรดเนี่ยจะช่วยปลดหนี้จะช่วยให้ทุกคนแบบว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับจากชีวิตที่ตอนนี้ย่ำแย่นะผมจะบอกทุกคนว่าอย่าพึ่งฝันหวานครับเพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราอะแย่กว่าเดิมก็ได้เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นครับเป็นช่วงหนึ่งเลยที่คำว่ากองทุนเนี่ยมันเข้ามานะครับบวกกับช่วงที่ตอนนั้นบาสก็มีปัญหานะครับในการทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่ามันเกิดภาวะวิกฤตการเงินละกันต้องใช้ว่าเราก็ไม่ได้อาจจะแบบรายได้แย่หรอกนะก็ยังแบบอยู่ได้มาหกหลักแต่ว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายมันก็ยังเท่าเดิมและเรียกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอรายได้เราลดลงอะครับและรายจ่ายมาเท่าเดิมอะมันเกิดความเครียดและตอนที่วันนั้นมันเกิดความเครียดมากๆเนี่ยมันทำให้บาสเริ่มตัดสินใจแบบว่าเริ่มขายทรัพย์สิน ตอนนั้นบาสขายตัวของ Rolex นะครับก็เป็นตัว Green Hand ครับไปเรือนหนึ่งเพื่อจะมาเทรดแต่ถามว่าตอนนั้นเทรดอะแล้วเป็นยังไงก็คือแตกสนิทเลยหายไปแบบต่อหน้าต่อตาก็เป็นความผิดแรกที่เจ็บพอสมควรแต่ถามว่าหยุดไหมก็ยังไม่หยุดครับตอนนี้ปัญหาก็ยังไม่ได้แก้แล้วทุกอย่างก็แบบเริ่มเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นผมเริ่มกู้เงินครับผมไม่ได้กู้นอกระบบนะแต่ผมกู้ในแบบธนาคารเนี่ยครับเอาทรัพย์สินไปค้ำแล้วว่าไปเงี้ยนะครับก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งถามว่าเงินไปทำอะไรครับก็เอามาเทรดอีกนั่นแหละครับแต่ว่าต้องบอกว่ารอบนี้ก็อาจจะแบบได้บ้างเสียบ้างจนสุดท้ายครับก็คือเสียมันก็เจ็บสองครั้งแล้วเราพอยังผมมองตรงครับก็ยังไม่พอครับมันก็รู้สึกว่าเราก็ยังมีบัตรเครดิตอยู่ผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราใช้ทุนตัวเองมากเกินไปแล้วเนี่ยงั้นลองเอาทุนในอนาคตมาใช้ดูดีไหมตอนนั้นครับก็เลยเลือกเอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อกองทุนหรือพวก prop firm นะครับซึ่งกองแรกที่ผมใช้ก็คือ เอ็ม เอฟ เอฟ เป็นกองทุนที่ตอนนี้ก็เรียกว่าน่าจะปิดตัวไประยะหนึ่งแล้วตอนนั้นก็ได้โอกาสครับได้เทรดเทรดไปเทรดมาเนี่ยก็ผ่านเฟสหนึ่งครับใช้เวลาหนึ่งเดือนไปถึงเฟสสองแต่ตอนถึงเฟสสองเนี่ยอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์ที่กองทุนปิดตื่นเช้ามาครับออเดอร์ทุกออเดอร์เทรดไม่ได้ค้างหมดก็เรียกว่าเริ่มต้นใหม่แต่ถามว่าพอยังฮะก็ยังเพราะอะไรอ๋อไอ้เงินก้อนนั้นนะที่ผมรูดไปเหมือนโชคเข้าข้างก็ได้เงินคืนนะเพราะว่าไปโทรไปหาธนาคารมาพอมันเป็นอย่างนี้แหละก็เลยคิดว่าอ๋อเราใช้เงินคนอื่นเทรดได้แต่ผมต้องบอกตรงนี้ครับว่ามันเป็นความคิดที่สิ้นคิดและผิดมากๆเลยเราไม่ควรเอาเงินคนอื่นมาเทรดแม้ว่านั่นจะเป็นสินเชื่อที่เราไปกู้ขึ้นมาเองก็ตามหรือเอาบัตรเครดิตไปรูดก็ตามนะครับผมทำอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาต้องใช้คำว่าเกินสิบครั้งยอดหนี้หลักแสนจากการผมรูดมาเทรดเป็นเวลาติดต่อกันเป็นปีเลยครับกว่าจะหลุดพ้นกว่าจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นถามว่ารู้สึกตัวได้ยังไงก็ มันมีใบแจ้งหนี้มาครับและทุกอย่างมันก็เริ่มแบบแย่ลงเรื่อยๆแต่ถามว่าระหว่างนั้นผมยังทำธุรกิจส่วนตัวไหมก็ยังทำทำจนกระทั่งโอเครายได้เริ่มกลับมาแต่หนี้ก็เพิ่มขึ้นไงมันเริ่ม balance กันก็เริ่มมีสติครับแล้วก็มานั่งถามตัวเองว่าที่ผ่านมาทำอะไรลงไปหลายคนดูตรงเนี้ยน่าจะเริ่มมีคำถามนะไอ้บาสมันโง่เปล่าวะผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมโง่หรือฉลาดแต่ในเมื่อมันมีความคาดหวังเข้ามาพร้อมกับความกดดันเราสามารถทำอะไรก็ได้ตอนนั้นมันไม่คิดไม่ออกจริงๆครับว่าจะแก้ยังไงมันก็มีทางรอดอยู่ทางหนึ่งคือผมตัดสินใจที่จะเริ่มเรียนเรียนคลาสเทรดนี่แหละครับคือผมอะเทรดมาหลายปีแล้วก็จริงแต่ผมอะก็รู้สึกว่าการที่วันนี้เราเริ่มที่จะเรียนอะไรเพิ่มอีกสักอย่างเนี่ยมันก็คงไม่แปลกที่จะเรียนรู้ต่อผมก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถพัฒนาตัวเองต่อได้ใช่ไหมครับเพราะงั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเรียนเพิ่มละกันซึ่งตอนนั้นก็ได้มาเจอกับอาจารย์เอิร์ธ อี ที ซี นี่แหละก็คือผมเห็นกองทุนเพียบเลยเก้าใบแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ของจริงเพราะวันนี้ครับการที่มีกองทุนไม่ได้แปลว่า success แต่การที่วันนี้มีกองทุนและมีใบถอนเนี่ยโอ้โหผมโคตรเชื่อแล้วผมก็เลยเรียนนะเรียนเอาเรียนเอาเรียนผ่านไปประมาณครึ่งปีครับก็เริ่มกลับมาเทรดได้อีกครั้งหนึ่งต้องบอกตรงว่าตอนแรกผมสิ้นศรัทธาตัวเองมากไม่อยากจะเทรดแล้วอยากจะเลิกไปทำธุรกิจอื่นได้หรือเปล่าผมก็นั่งคิดเหมือนกันว่าถ้าผมเลิกมันแปลว่าทุกอย่างที่ผมทำมามันสูญเปล่าจริงๆและผมจะเสียเวลาฟรีแน่นอนผมเลยตั้งใจครับกัดฟันนั่งเรียนเลยแบบจริงจังเลยครับแนวรับแนวต้านเอาแต่แรกเลยถ้าผมเก่งจริงแปลว่าผมคงเทรดได้ไปนานแล้วมันยังมีความผิดพลาดอยู่ก็เลยตัดสินใจที่เรียนแล้วก็ตั้งใจครับทำการบ้านนู่นนี่ว่าไปสุดท้ายตอนนี้ครับมาเกิดผลลัพธ์และนั่นคือผลว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้นะเพราะหลังจากที่ผมนั่งเรียนมามาครึ่งปีแล้วก็เริ่มไปเทรดแล้วผมก็เริ่มกลับไปสอบไปนะก็มีสอบตกบ้างไปถึงเฟสสองบ้างแล้วก็ตกบ้างเงี้ยจนสุดท้ายครับตอนนี้ผมก็ได้ใบกองทุนใบแรกมูลค่า หนึ่งแสนเหรียญมาเรียบร้อยแล้วฮะตบมือทุกคนนะ ก็ต้องบอกว่าการที่ได้มาใบนี้มันไม่ได้แปลว่าผมเก่งผมแค่รู้สึกว่าตัวเองน่าจะเก่งขึ้นกว่าในวันแรกแล้วเท่านั้นเองผมก็ยังเป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งครับที่ยังเทรดแล้วก็ยังทำกำไรเก็งกำไรจากตลาดนี้อยู่ผมอยากจะบอกทุกคนครับว่าใครก็ตามนะครับที่กำลังเจอเรื่องราวดิ่งเลยดิ่งแบบแย่คิดว่าตัวเองไม่มีแบบทางออกแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่าการตั้งต้นใหม่มันยังไม่สายเกินไปคนที่ล้มครับไม่ใช่คนแพ้แต่คือคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนนั่นแหละครับคือคนที่แพ้จริงเราควรเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อผลลัพธ์ใหม่ๆไม่ใช่ทำสิ่งเดิมๆครับและหวังผลลัพธ์ใหม่ๆเพราะนั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และนั่นคือสิ่งที่วันนี้ผมอยากจะแชร์ทุกคนฟังสำหรับเส้นทางในการที่ผมได้ใบกองทุนใบนี้มาใช้เวลาทั้งหมดอยู่สองปีมันไม่ได้เร็วและมันก็ไม่ได้ช้าเกินไปเส้นทางของแต่ละคนต่างกันและเวลาของแต่ละคนก็ต่างกันแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าทุกคนจะมีเวลาของตัวเองครับเวลาที่เฉิดฉายคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่เกินจริงครับและวันนี้นะครับก่อนจะไปผมก็ขอฝากทุกคนนะครับถ้าอยากรับสาระดีๆด้านการเทรดแบบนี้นะครับหรืออยากจะฟังประสบการณ์ด้านการเทรดเนี่ยที่มันเรียวๆจริงใจนะครับและเป็นกันเองแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะกด subscribe ครับที่ช่อง BAS PACHARA ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวบาสขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปนะครับผมจะมาเจาะลึกอีกว่าในการที่ผมผ่านไอ้กองทุนเนี่ยแสนเหรียญเนี่ยนะครับผมผ่านมันมาได้ยังไงจากการที่ผมตกมาหลายรอบเนี่ยและทำไมรอบนี้ผมถึงผ่านอะไรคือปัจจัยและระหว่างทางเจออะไรบ้างสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ